เคยไหมเวลาที่เราเจอปัญหาเราพยายามแก้มันทันที จนใจยิ่งวุ่นวาย มีเรื่องเล่าหนึ่งชายคนหนึ่งตักน้ำใส่ขันทุกเช้า วันหนึ่ง เขาเห็นฝุ่นปลิวตกลงในน้ำ เขารู้สึกหงุดหงิด ไม่อยากให้ฝุ่นลอยอยู่ เขาเอามือกวนน้ำเพื่อให้ฝุ่นจมลงไป แต่ยิ่งกวนน้ำยิ่งขุ่นจนไม่สามารถดื่มได้ ครูบาอาจารย์ที่เดินผ่านมาบอกว่า อย่าเพิ่งแตะมัน รอให้น้ำสงบ ฝุ่นจะตกเอง หลายครั้งในชีวิตของเรา ยิ่งเราพยายามจัดการปัญหาด้วยความหงุดหงิด ปัญหายิ่งฟุ้งกระจาย จนใจเราไม่สงบ แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะนิ่ง ให้ใจกลับมาอยู่กับลมหายใจ ให้เวลาผ่านไป ปัญหาหลายอย่างจะค่อยๆคลี่คลายเอง โดยไม่ต้องออกแรงแก้ไขทุกเรื่อง เหมือนน้ำในขัน ถ้าเราไม่กวน ฝุ่นจะตกตะโกนเอง น้ำจะกลับมาใสและดื่มได้ วันนี้ลองปล่อยวางเรื่องที่ยังแก้ไม่ได้ดูนะ แล้วเราจะพบว่าชีวิตเบาสบายกว่าที่คิด ถ้าอยากได้ข้อคิดหมอสบายแบบนี้ทุกวันกดติดตามไปเลยนะ